ราศีใดจะมีโชคในวันที่สองพฤษภาคมนี้ ราศีใดมีเลขนำโชคเป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปที่ชื่อว่าดวงโชคดีทวีคูณ อี พี เท่าไหร่จำกันไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า อี พี นี้นะครับเป็นคำพยากรณ์ของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สิบสอง ราศีจะมีเลขจากอะไรนั้นนะฮะเลขนำโชคคืออะไรและจัดอันดับ หก ลัคนาราศีที่จะมีโชคนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้เลยนะครับใครใครแชร์ใครไลค์ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปรับชมกันได้เลยนะจ๊ะเราเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับลัคนาราศีเมษนะครับเมษครับมีโชคจากอะไรนะฮะเมษดวงโชคลาภไม่เด่นชัดนะฮะเลขนำโชคคือหนึ่งเก้าแปดเจ็ดศูนย์ครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดศูนย์นะครับราศีต่อไปครับราศีพฤษภนะฮะพฤษภมีโอกาสไหมมีเกณฑ์ครับเลขนำโชคคือหนึ่งสองสี่เก้าห้าครับขอพรเยอะๆทำบุญกับอ่าบ้านเด็กกำพร้าเยอะๆนะครับต่อไปคือเมถุนครับมีโอกาสไหมก็ต้องตอบว่ามีโอกาสนะครับเมถุนเลขนำโชคคือหนึ่งเจ็ดสองเก้าห้าครับหนึ่งเจ็ดสองเก้าห้าครับเมถุนครับต่อไปคือกรกฎนั่นเองครับกรกฎนะฮะทำบุญไหว้พระตักบาตรในวันเกิดจะมีโชคนะจ๊ะหนึ่งสองห้าสี่เก้าครับกรกฎครับต่อไปครับคือลัคนาราศีสิงห์นั่นเองครับสิงห์จะมีโชคจากการทำมาหากินการค้าการขายมากกว่านะครับห้าเก้าศูนย์เจ็ดสองครับห้าเก้าศูนย์เจ็ดสองครับสิงห์ต่อไปคือชาวลัคนาราศีกันครับกันนะฮะกันนี่ต้องซื้อเลขที่เคยซื้อแล้วมีโชคนะนะครับเลขที่เกี่ยวข้องกับสุเลขเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุความเป็นความตายลองไปดูข่าวดูครับเลขนำโชคคือเลขศูนย์ สอง เก้า แปด เจ็ดครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีตุลนะฮะตุลมาจากเลขบัตรประชาชนตัวเองนะฮะหนึ่งเก้าแปดเจ็ดศูนย์ครับตุลครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดศูนย์ครับไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับพิจิกก็มีเกณฑ์ไหมต้องหมั่นขอพรไหว้พระนะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดสองครับพิจิกครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีธนูครับธนูไม่โดดเด่นนะฮะแต่ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็คนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะนำโชคมาให้นะครับธนูหมั่นตั้งใจทำงานครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดสองครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดสองครับต่อไปมังกรนะจ๊ะมังกรมีเกณฑ์นะครับมังกรได้นำโชคคือหนึ่งห้าสองสี่เก้าครับหนึ่งห้าสองสี่เก้าครับมังกรต่อไปครับคือคนที่เกิดลัคนากุมครับกุมเดินทางขอพรไหว้พระอาจจะมีโชคครับเลขนำโชคคือศูนย์แปดเก้าเจ็ดครับศูนย์แปดเก้าเจ็ดสองครับต่อไปลัคนาราศีมีนครับมีนมีเกณฑ์นะครับเลขนำโชคคือหกห้า ห้า เก้า แปด สี่ ครับ หก ห้า เก้า แปด สี่ ครับจัดอันดับครับหกลัคนาราศีที่จะมีโชคครับสำหรับอาจารย์โจวิเคราะห์แบบนี้ครับหนึ่งเลยครับลัคนาราศีมีนสองลัคนาราศีเมถุนสามลัคนาราศีกันสี่ลัคนาราศีกรกฎห้าลัคนาราศีธนูและสุดท้ายครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับก็ขอให้ทั้งสิบสองราศีดวงดีโชคดีครับนี่คือแนวทางครับเป็นแนวทางเล็กๆนะฮะนำเสนอนะครับเป็นความสนุกสนานอย่าซีเรียสครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องดูกันแบบเจาะลึกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยนี่คือการวิเคราะห์แนวทางนะครับในเป็นทางเลือกสำหรับสิบสองราศีนั่นเองครับขอให้ดวงดีรวยลูกเดียวรับทรัพย์ครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับแล้วพบกันนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายครับ